วิชาวิทยาศาสตร์ กิจกรรมเทียนดูดน้ำ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องเทียนดูดน้ำค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นที่จะเรียนนะคะ เด็กๆต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนค่ะ อันแรกเลยนะคะก็คือเทียนไขค่ะ อันต่อไปนะคะก็คือแก้วน้ำ จาน สีผสมอาหารค่ะ และขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือไฟแช็กนั่นเองค่ะเด็กๆ แต่ไฟแช็กนี้หรือว่าไฟอื่นๆนะคะ ก็ต้องให้ผู้ปกครองเป็นคนจุดให้ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ
ให้เด็กๆเตรียมจานและนำเทียนปักไว้ที่จาน จากนั้นนำสีผสมอาหารไปผสมกับน้ำ และเทน้ำลงไปในจานในปริมาณที่พอดีไม่ให้ล้นออกมา จากนั้นให้จุดเทียนเด็กๆสามารถให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ แล้วนำแก้วมาครอบค่ะ แก้วที่เด็กนำมาควรเป็นแก้วอย่าไม่ใช่พลาสติกนะคะ เด็กๆสังเกตดูปริมาณน้ำที่อยู่ข้างนอก และปริมาณน้ำที่อยู่ข้างในแก้วค่ะ น้ำจะค่อยๆเข้าไปอยู่ในแก้ว เทียนเริ่มจะดับแสงลงไป เด็กๆ คะ ไฟที่จะติดได้ นั้นต้องมีก๊าซออกซิเจน น้ำ แสงสว่าง และความร้อนค่ะ เหตุผลที่น้ำด้านนอกสามารถเข้าไปอยู่ภายในแก้วได้นั้น ก็เพราะเมื่อออกซิเจนที่มีอยู่ภายในแก้วนั้น ถูกใช้โดยการเผาไหม้จากเทียนไปแล้วทำให้เทียนดับ จึงทำให้ความดันอากาศภายในแก้วมีน้อยกว่าข้างนอกนั่นเองค่ะ ความดันอากาศภายในข้างนอก จึงดันน้ำเข้าไปอยู่ในแก้ว โดยการไหลเข้าไปในแก้วนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ การทดลองครั้งนี้เด็กๆได้ความรู้ไปเยอะเลย ครั้งหน้าคุณครูจะนำกิจกรรมมาให้เด็กๆทำอีกนะคะ